สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะแอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลไทยนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 9 8 5 2 4 1 แอดมินให้เด่น 5 กับ 3 นะคะ เราก็มาเจาะ 5 กันนะคะ ก็จะมี 5 1 1 5 5 3 3 5 5 8 8 5 นะคะ สำหรับเด่น 3 นะคะ ก็จะมี 3 2 2 3 3 8 8 3 3 9 9 3 นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี 4 8 8 4 1 8 8 1 2 8 8 2 4 5 5 4 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี 58 32 28 53 18 1 2 3 4 5 อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 45 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืม กดเลิฟกดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า